สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวนที่ท่านเห็นจอดอยู่ที่ทางที่สองนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ เป็นขบวนธรรมดาที่สอง หกศูนย์นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ จี อี เค สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ หลีกให้กับขบวน ที่สองห้าเจ็ดนะครับ ต้นทาง ธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ กำลังจะเข้าจอดที่ทางประธานนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ทั้งคู่แน่นอนเลยนะครับ ทำขบวนโดยปู่ จี อี เค ทั้งคู่นะครับ ขบวนสองหกศูนย์เนี่ยต้นทางน้ำตกธนบุรีนะครับ ทำโดยปู่ GEK สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ส่วนขบวนที่กำลังจะมานะครับ เป็นขบวนสองห้าเจ็ด เห็นไกลๆแล้วนะครับ เป็นปู่ GEK เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดู number ว่า number อะไรนะครับ สำหรับปู่ GEK นะครับ เป็นเครื่องยนต์คัมมินนะครับ เค ที สามแปด แอล นะครับ ขนาดความจุ สามหมื่นแปดพัน ซีซีนะฮะ สิบสอง สูบนะ มีเครื่องยนต์สองเครื่องนะครับ เครื่องละหกร้อยหกสิบแรงม้านะครับ รวมกันสองเครื่องก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ที่รอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ น้ำหนักนะครับ ขนาดจอดอยู่นิ่งๆนะครับ เจ็ดสิบ กว่าตันนะครับ เจ็ดสิบ ตันประมาณนะครับ เมื่อจอดนิ่งๆนะครับ แต่เมื่อขณะเอาไปทำขบวนนะครับ ขณะที่วิ่งทำขบวนนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ตันนะครับ น้ำหนักกดที่เพลาล้อนะครับ สิบสองจุดห้า ตันนะครับ ทำความเร็วสูงสุดนะฮะ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขนาดถังเชื้อเพลิงนะครับ สามพัน สามพันห้าร้อย ลิตรนะครับ ก็น้อยกว่าพวกฮิตาชินะครับ ฮิตาชินี่ ห้าพัน ลิตรนะครับ ถ้าเป็น หัวรถจาก จี อี เอ นะครับ จะ จุถังน้ำมันนะครับ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ ลิตร โดยประมาณนะครับ ปู่ GEK เนี่ยเริ่มนำเข้ามาใช้นะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ สนนราคาอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนบาทนะครับ ไทยสั่งเข้ามานะครับ จำนวน ห้าสิบ คันนะครับ ส่วนคันที่ถูกตัดบัญชีออกไป ห้า คันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับจำหน้าตาได้แค่ สาม คันเท่านั้นนะครับ อีก สอง คันนี้ถูกตัดเป็นเศษเหล็กแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะจำหน้าตาได้นะครับ ว่าเป็นปู่ GEK นะครับ ตอนนี้นะครับ ขบวน ธรรมดาที่ สองห้าเจ็ด นะครับ ทำขบวนโดยปู่ GEK สี่ศูนย์สี่ห้า ครับ กำลังจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สำหรับ number สี่ศูนย์สี่ห้า นี้นะครับ เมื่อสมัยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ก็มีการบูรณะนะครับ ทำสีใหม่เป็นคันแรกนะครับ ก็นำเข้ามาปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ แต่มาทำสีอีกครั้งหนึ่งปี สองพันห้า ร้อย ห้าสิบสาม นะครับ ก็ถือว่า ใช้ระยะ ยาวนานเลยทีเดียวนะครับ ในการ บูรณะใหม่นะครับ เรามาชมกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับ ปู่ GEK สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับทำขบวน สองห้าเจ็ด นะครับกำลังเคลื่อนขบวนออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ โดยจะไปเข้าประแจม หมายเลขสิบนะครับ ของ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อเข้าสาย น้ำตกนะครับ กาญจนบุรีนะครับ ส่วนอีกขบวนนะครับ ด้านซ้ายมือจอตอนนี้นะครับ คือขบวน สองหกศูนย์ นะครับทำขบวนโดยปู่ GEK สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด กำลังเคลื่อนขบวนออกครับ เอาละครับ วิ่งวิ่งแยกกันนะครับ นี่นะครับ สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ จะไปเข้า ประแจหมายเลขหนึ่งนะครับ ของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ต่างคนต่างไปนะครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่นะครับ ก็มันมากๆนะครับสำหรับวันนี้ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะฮะรถหลีกกันหลายขบวนมากๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หนอมใน ชาแนล นะครับ ถ้าชอบคลิปก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ